เย้ thank you
มัน
ทำไม
กลิ่นมันตุ่ๆนิดนึงเนาะเดี๋ยว
หรอ
ว่าแล้วกูคิดไปเอง
เพื่อนอาจจะคิดไปเองแค่อ้อยเขาไม่ได้ล้างมึง
อ๋อ how rabbit เฮ้ย
ไปแล้ว นี่ บาย เฮ้ยเขาเรียกแบบ What is it? Lemon โอ้
พุดีน่าพุดีน่า
อ๋อสาระแหน่
พุดีน่าพุดีน่า
พุดีน่า
อ๋อพูดีน่า
น้ำเขาไม่ค่อยใสเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวคิดมากนะ
เรียบร้อยแล้ว กูกันเหรอ
ลองดูดิ
ได้มาแล้วนะคะ
เป็นไงเออ
หอมหรือเปล่าวะ ตอนนี้เราก็ถึงอินเดียแล้วนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โกกัลตานั่นเอง
แล้วตอนนี้เราก็
หาแท็กซี่ค่ะเพื่อจะไปโรงแรม
ใช่โดยการเรียกเป็น Uber นะคะ อันนี้เราก็เดินออกมากันแล้วนะคะ เสียงแต่แบบว่านำมากอะไรเงี้ยแหละ
ตรงนี้ละมั้งกูว่า
ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เรียกรถแล้วนะคะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย
Uber code.
อ๋อโอเค Uber code 6525 6525
มาถ่าย
ก็ตอนนี้เราขึ้นมา บนแท็กซี่แล้วนะคะจากการเรียก ผ่าน Uber ค่ะ
Uber ใช่
ก็ปกติถ้าเรียกที่นี่ใช่ไหม ขึ้นมาเขาก็จะต้อง confirm PIN ด้วย
ค่าโดยสารทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ๋อใน Uber จะอยู่ที่600 602เขาเรียกอะไรนะสกุลเงินอินเดีย <laughs> จำไม่ได้
รูปีสัตว์ โง่ 602รูปีใช่ไหม
ใช่ 602 รูปีนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ250 บาท
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
20 กิโลเลยใช่ไหม
ใช่
ก็20 กิโลก็200ก็
ถูกมาก
ถูกนะอืม
ค่าครองชีพที่นี่ถูกมากค่ะทุกคน
ใช่ถ้าวีที่ไทยนี่ป่านนี้500 up แล้วค่ะ
ใช่
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ใช่
เจอกันค่ะ
ทั้งวัน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เช้าวันแรกที่อินเดียนะคะ
ใช่ค่ะ ที่โกกัตตานั่นเองนะคะ
ใช่เราเพิ่งออกมาจากโรงแรมค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาข้าวกินข้าวเช้ากินกันก่อนนะคะ
ใช่ ดูอ่ะดูตึกตามบ้านช่องเขาสิ ฉันว่าดูดีกว่านิวเดลีเยอะเลยนะ
ใช่เนี่ย ใช่อ่ะทุกคนดูสิ
อืม อันนี้ตึกแบบยุโรปจ๋า
ดูดีดูดีดูดี
ทางนู้นสิอีผี
อ้าวเหรอจ้ะ
เออ ไปเลยทางนั้น
อุ้ยน้องมันทำอะไรกันน่ะ มันแย่งกันเข้ารังเหรอ
รังนก
ที่
อืม
ที่โกลกาตาใช่ปะแท็กซี่เขาจะเป็นสีเหลือ่ง
ใช ใช่ฉันชอบนะ มันดูแบบมีเอกลักษณ์ดี
เออ
อันเนี้ยมันเป็นแท็กซี่ของ ชนมันเป็นแท็กซี่แบบที่แบบได้รับอิทธิพลมาจากไอ้นั่นอะสมัยอังกฤษเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ อันเนี้ยเป็นแท็กซี่สัญชาติอินเดียนะคะ ถึงแม้โมเดลจะเป็นแบบอังกฤษก็ตาม
ก็ที่นี่อ่ะ เคยเป็น
ใช่เคยเป็นเมืองฮะ
อะไรนะเคยถูก อังกฤษเข้ามาปกครอง
ใช่อังกฤษน่ะใช้เมืองแห่งเนี้ยเป็นเมืองหลวงในสมัยที่ยังปกครองอินเดียนะ แล้วที่เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่า เป็นอะไรนะ
เป็นไรเหรอ
ที่ระบายน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ
อ๋ อ ใช่เป็นท่อระบายน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะเหมือนถ้าจำไม่ผิดมีอายุประมาณ150
อืม
ปีได้ค่ะ
ใช่
ไม่อยากกินอันนี้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
กินไหมใช่ไหม
হ্যাঁ,
This ต้องต่อแถวไหมอ่ะ
কি বলছে? One.
One yes
আমাকে একটু ইংলিশ শিখা বাবা। ইংলিশ শিখাবে।
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดู
হ্যালো, দেখবি পড়ে যাবে, দেখবি।
เธอดูมือเขาสิ
এগুলো কি বাইরে পয়সা কামাবে?
মুখটা দেখিয়ে দে।
কালো মুখটা দেখা।
মুখটা দেখা না রে।
ร้อนไหมอ่ะ
তারা খালি বাবার মুখ আসছে, তোর মুখটা এলো না।
হ্যাঁ, বাবা ধরটা বড় না।
What is it? What is it?
হ্যাঁ,
What is it?
কি বলছে?
เขาพูดไม่ได้อะ
কি বলছিস শোন না। What do you say, ma'am?
What is it?
Oh, this is the processing,
ฮะ
the Bengali processing.
บอลลิงก็
Bengali
บอกวิง
Bengali processing
วิงกะ ลี
this cooking.
วิงกะลี
Egg toast.
เอ็กซ์โตด
อ๋อ
อ่าวิงกะลีเอ็กซ์โตด
กระทะไข่อะไรเป็น toast ไข่
อ๋อเอ็กซ์โตด อ๋อ
egg toast เป็น toast ใช่ไหม
นี่ของเราไปว่าของเขาอะ
উনি জানে বলে উঠে এলো না, আমি তো যে কিছু বুঝতে পারিনি।
তুই বলতে পারছিস থানকি ছিল 20 টাকা।
โอเค
Thank you เราได้มาแล้วนะคะ
পাখা রয়েছে।
เดี๋ยวเราไปหาที่กินกัน อ้าว thank you <laughs> นี่ลุงเรียกอะค่ะ เนี่ยค่ะ
เหมือนไข่เจียวเลยอ่ะ เป็นไง
อ๋อ อืม อร่อยอ่ะ มันแบบ ขนมปังไข่เค็มๆอ่ะเออ
เออ
อร่อยอ่ะไข่ร้อนมากเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยฉันว่าถ้าเอาไอเนี้ยออกนิดนึงอ่ะอันนี้มันเค็มไปอ่ะไอผงผงอ่ะ ถ้าใส่ไม่ต้องเยอะอ่ะฉันว่าอร่อยนะ
มาค่ะทุกคนเราเดินเดินกันไปต่อ เขามุ่งอะไรกันอ่ะ
ไปอ่ะ เหมือนโปรยหวยเลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ What are you doing? ซื้อหวยเหรอ ไม่รู้อ่ะเขาไม่ตอบ ไปเถอะ
นะ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ชามะนาวหรือเปล่าเอาไหม
มันคือของกินหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ
เหมือนชามะนาวเลยอ่ะ
มันคือของกินเหรอ ลองปะ
ของกินใช่ไหม
ไม่รู้อะเออ อยากลองอ่ะ I want one ไม่ขายเหรอ
โนนะอ๋อ
อ๋อ หมดแล้ว
มันน่าจะหมดอ่ะ
อ๋อ
ก็มึงไม่เห็นหม้อเขาหรอกเกลี้ยงขนาดนั้นเลย
เสียดาย เดี๋ยวไปร้านต่อไป ไอ้ร้านอะไรอ่ะ
มีอะไรกินไหมมีอะไร
โอ้ยเยอะจังกินหมดไหมเนี่ย เฮ้ย เขาเชียร์ขายอ่ะเธอ
มันเป็นแบบเหมือนเคบับเอ้ย chicken
เคบับ egg roll
egg roll เอาไหม
ลองปะ ได้นะ เอาอะไรอ่ะ
इसको इसको इसको।
โอเค โอเควาง
เอา chicken roll ไหม
ใจง่ายมาก เลยอ่ะ ไม่รู้เขาเชียร์อะไรกูเอาอันนั้นแหละ ดูฝีมือนะคะลีลาการสอน
เออ
อันนี้นะคะแบบทุกคนมุง
ไม่เอาแล้ว
คือด้วยความที่ว่ารอนานมากแล้วเฮียแก เหมือน
แกยังเตรียมของไม่เสร็จ
เออเหมือนแกยังเตรียมของไม่เสร็จเราก็เลย
กูก็ว่าอยู่อะไรคนหาเลยหั่นผักนานชิบหายกูว่าเอ้าเมื่อไหร่กูจะได้วะพอหั่นผักเสร็จหยิบไก่มาหั่นต่อกูแบบ มันไม่ใช่แล้วอีตุยมันจึงเตรียมของไม่เสร็จ นกอะไรอ่ะเยอะแยะไปหมดเลย
เหมือนนกพิราบแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
เจพิลาบกาหรือเปล่า
อยู่ใกล้ๆโอ้
ถ้าแบบเลมอน
Lemon.
อ๋อ
ใช่ภาษาอังกฤษอะไรวะ
Sugar cane.
อ๋อ sugar cane.
Sugar cane.
Yeah, one cup.
Yes, I want that one cup.
One glass.
Yeah,
One glass.
Yes, one glass.
and lemonade. Do you have no? Yeah.
มันไม่ใช่รวมกัน mix เหรอ
อ๋อ mix
हाँ उसका
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
taste taste.
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
Test, yes. <laughs> นี่ดูดีดาแล้วโอ้ย
นึกว่าจะขายแยกเขาเอามา mix กันนี่เอง
ค่ะ แมลงวัน
ของอร่อยอยู่ที่นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ผงนัวอูมามิเราจะสู้อะไรหมีได้
और धोखा ना धोखा।
อ๋อเขาเอามะนาวใส่เข้าไปแบบในกาบอ้อย
Lemon.
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
มิกแล้วมึง เข้าอีกนะคะ
เออเอาที่สุด ความนัวมันอยู่ที่นี่แหละ
Salt.
Yes. ไม่รู้อะไรอะค่ะแต่ใส่หมดเลย
เกลือค่ะ
เอาซอสเหรออ๋อใช่เกลือเกลือเกลือมีมาซาล่าไหมอะ
ไม่เอา
เย้ thank you นี่นะคะน้ำ อ้อยผสมมะนาว
เออ <laughs> นึกนานนะ
เรียกว่าอะไรอะ
ก็เขาบอก sugar cane
อ๋อ
ว่า water ก็น้ำอ้อยนั่นแหละธรรมดาแหละ เป็นไง
อืม ทุกคนเมื่อกี้เห็นเขากินไหมเฮียคนเมื่อกี้กิน
Which country?
Yes, tasty.
You know, which country?
อ๋อ Thailand.
Thailand.
Yes.
Yeah.
<laughs> นะอร่อยนะมึง
ไหนมาชิมดิ
อร่อยไหมคะ แต่ถ้ามันเย็นจะอร่อยมากเลยอะ
อืมถ้าแบบเย็นๆกว่านี้จะอร่อยมากเลย
ใช่
มันหวานก็จริงแต่มันจะเขาใส่มะนาวพอให้มันตัดๆนิดๆหน่อยแต่มะนาวมันก็ไม่ค่อยหวานเอ้ยไม่ใช่เปรี้ยวอะเนาะมันส่วนใหญ่มันก็อ้อยอะแหละ
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย อร่อย อร่อย
This tasty.
Yes, tasty.
Yes, that's it. So good.
Yeah.
เอาไหมมึงกินไหม
ไม่ Yes, tasty.
Yes, that's it.
ทำไม
มันกลิ่นมันตุ่ๆนิดนึงเนาะเดี๋ยว
หรอ
ว่าแล้วกูคิดไปเอง
เพื่อนอาจจะคิดไปเองแค่อ้อยเขาไม่ได้ล้างมึง
เออนั่นแหละ
มันก็กลิ่นธรรมชาติ
แต่อร่อยอ่ะ เออใช่มันไม่ใช่ตุ่ๆมันกินกลิ่นธรรมชาติเนาะเออ
ใช่ มึงก็
ปากหาเรื่องอะไรอีดอกทองไปเนี่ย
จริง นี่ค่ะ แล้วดูนะ คนที่เขากินกันแบบอึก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 ลงอ่ะ ดูสิ ดูสิ
เออ
อุ้ยดู
เอามา
ว้าว เนี่ยหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินไปต่อนะคะ แถวนี้จะเป็นแถวโรงพยาบาลนะคะ
วังคีนะคะ
ขี้จริงด้วย
ขี้หมานี่ขี้หมา
เกือบแล้วนะเนี่ยอุ๊ยไม่ได้แล้วอ่ะ เดินเราต้องดูทางเท้าอ่ะ
เออ ต้องดูทางด้วยนะคะ
มึงนั่งรถเมล์ไหม
เหมือนรถหวานเย็นบ้านเราเลยอะ
ไปไหนละมึงเราจะไปไหนนะ
ไปสะพาน
ไป สะพานชื่ออะไรนะ อะไร นะ
Where you want to go?
Go to bridge
What?
bridge Hola beach big big beach.
What do you want to meet? What do you want to go?
I want go to
Malik Ghat. You
ใช่ไหมมาริกา
want to go Malik Ghat?
Yes ใช่ปะมาริกา
ใช่ตลาดดอกไม้อ่ะ
Yes
Here you want to go now, right?
อ่า
Huh? Malik Ghat.
ตลาดดอกไม้ ตลาด
It was
มาริกาใช่ปะ
ใช่
You go that side.
อ่าฮะ
There was a bus in the Malik Ghat. You take the bus and you go. And then now book our Ola.
โอ
Ola Uber.
โอกาโอลาบิ
That side, you are go that side, book Ola.
โอเค
Ola was coming. You are say Malik Ghat, Malik Ghat.
โอเคโอเค thank you bye บอกว่าอะไร <laughs> มันเขาบอกให้เราเลือกเข้าหน่อยวะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่ไง
I want to go to Malika Malika
มาริ กา
Full address, full address.
เออ
address
ไหนวะ
What is your name? What is your name?
กะ
กะ กะ
Yeah?
กะ
Tak.
Yes.
What is your name?
M Hussain.
I'm มอไซค์
Emphasize. Nice to meet you.
<laughs>
Thank you.
ये
อ่า
Calcutta High Court.
มาริกาเหรอ
What you are going?
บรรยากาศ market
มาริกา market
flower market
flower market มาริกา
Sir?
อ้าวเขากำลังไปหาให้นะคะว่าไปมาริกาดไปยังไง
ไม่ตอนแรกกูก็งงว่าเขามาถามชื่อทำไม
มารยาทหรือเปล่ามึง
อ๋อเหรออ๋อแต่นึกว่าฟังผิด
ใช่
What is your country name?
ไทยแลนด์
Thailand.
Thailand.
Yes.
Wow.
Have you ever been there?
A taxi या taxi या bus?
No, bus.
Bus.
Yes.
โอ้ย really?
Yeah.
This route,
อ่าฮะ
this way.
อ๋อ
Okay.
อ๋อ ไปขึ้นตรงนู้นโอเค Thank you.
Howrah Bara Bazar. Howrah Bara Bazar पे है वो।
อะไรอะ
Mallik Ghat,
อ่า
อ่า
Howrah Bara Bazar.
อ่า
บาราบายาน
อ่าไปคาพูราบรรยากาศอ๋อ ต้องไปบอกคนพื้นที่อย่างนี้
This way, this way, this. Howrah Bridge.
อ๋อฮาราบิดเฮ้ย
Oi!
ไปแล้ว นี่
Go, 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 go.
บายเฮ้ยเขาเรียกแบบมาได้ไหมอะฮาฮูลาอะไรนะ
ฮาราบะ
ประสบการณ์มากเลยค่ะนั่งรถเมล์อินเดียครั้งแรก
เออ
อันนี้เขามาเก็บเงินนะคะ
20 รูปี
นี่
ตั๋ว
แล้วก็จะได้ตั๋ว
เออ
เหมือนของไทยเลยค่ะ คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ
ใช่เริ่มแบบมีแบบพวกผักดอกไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะเนาะ
นี่ไง โอ้คึกคักมากเลยอ่ะ
ตลาดเขาคึกคักเนาะอันนี้ขนาดแบบร้อนๆแล้วอ่ะยังคึกคักเลย
ใช่ ทุกคนเห็นสะพานไหมคะ น่าเห็นไหมใหญ่ๆอ่ะ นี่สะพานค่ะ คนกำลังจะลงแล้ว คิดว่าน่าจะลงสถานีต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่า คนเขาเริ่มมารอยืนรอกันละ เดี๋ยวเราเสี่ยงดวงลงไปตามเขาดูนะคะ
อ่าถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ ลงมาแล้ว
ไม่รู้ถึงไม่รู้ว่าถูกไหมจะบอกว่าถึงแล้วเฉย
เห็นสะพานไงก็ว่าถึงแล้ว
ไปไหน
อ้าว
ไป
ก็ อ๋อไม่เอา แต่ว่า
เลมอนเนสไหม
เอออ่ะ
How much? How much? How much? 20 20
No, one glass.
One glass 20 rupee อีดอก
ก็เขาจะเอาสองแก้วให้เราอ่ะ
อ่า one อ๋อ
จะตอรี่วัน
เออ
โอ้ยดูวิธีการทำนะคะ
ใช่
ลงจากรถเมล์กินน้ำมะนาว
นาว
สดชื่นเลยค่ะ
สดชื่นสดชื่น
เป็นผล อะไรอ่ะ
So much, so much.
What is it? Lemon.
Oh,
อ๋อสาระแหน่
Pudina, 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 pudina.
พุดีน่า
อ๋อพูดีน่า
น้ำเขาไม่ค่อยใสเลยอ่ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวคิดมากอ่า
เรียบร้อยแล้ว กูกันเหรอ
ลองดูดิ
ได้มาแล้วนะคะ
เป็นไง
হ্যাঁ।
หอมหรือเปล่าวะ <laughs> หอมอยู่หอมอยู่เดี๋ยวลองมาชิมดูนะ ให้ชิมให้เห็นหน้าเฮียด้วย
มึงชิมก่อนมึงชิมก่อน
อืม โอเคนะ
เป็นไง โอเคเป็นไงอร่อยนะแต่มันมีมาซาล่าไรมาซาล่ามาซาล่า เหมือนมาซาล่า เขาจะใส่ทุกอันเลยเนาะพวกของอาหารนี่เดียว ฉันไม่พยายามมาดูสีของน้ำก่อนที่มันเทมาใช่ไหม
น้ำอ่ะเขาจะมีใส่
ค่อนข้าง
น้ำสาระแหน่ผงมะนาวแล้วก็น้ำเปล่านะคะซึ่งน้ำเปล่าสีไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะมันเหมือนสีแม่น้ำคงคา
เออ ได้บุญได้บุญกินได้บุญ อืม อ่า โอเค tasty
Yeah.
Tasty in Indian Hindu how to say Hindi Hindi how to say
Hindi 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 how to say?
delicious in Hindi how to say Hindi Hindi
<laughs>
อืม ก็อร่อยนะคะ
ลองมาชิมได้นะคะ
อืมอร่อยทุกอย่างอะแหละแต่แล้วแต่จะท้องเสียหรือไม่ท้องเสียแต่พูดตามตรงก็คืออร่อย
อุ้ยเขาให้นั่งด้วยขอบคุณค่ะ
Thank you.
Thank you. <laughs> Finish. Done. Bye.
Bye bye. Thank you so much.
ไปค่ะเราจะเดิ
ไปทางไหนอ่ะ
นกลับไปตรงตลาด
ไปทางนู้นไป
ตรงนู้นน่ะตรงนั้น ร้อนมากเลยอ่ะทุกคน
ร้อนจริง ไม่ไหวอ่ะร้อน
เดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปนะคะเดินข้ามสะพาน ซึ่งเนี่ยดูสะพาน ใหญ่มาก
เออ
มันเรียกว่าสะพานอะไรนะ
โฮราราบริดจ์
โฮราบริดจ์
ใช่ เข้ายังไงอ่ะ ไป
นี่ไง
เอาข้ามข้าม
เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินอยู่บนสะพาน
โฮวรานั่นเองนะคะ
โฮวราเหรอเขาเรียกซึ่งสะพานแห่งเนี้ยเป็นสะพานที่
ใช่
ยาว อันดับ6ของโลกเลยนะคะ
ใช่ซึ่งเป็นสะพานขึงที่ทำจากเหล็กที่ใหญ่อันดับ6ของโลกนะ
ใช่มันอลังมากทุกคนดูสิเนี่ย เห็นปะมันใหญ่มากเล อ่ะ
แล้วแม่น้ำนี่คือแม่น้ำอะไรคะเพื่อนตุย
นี่นะคะแม่น้ำ เนี้ยเขาเรียกว่าแม่น้ำฮุกลี
ใช่
ถ้าอ่านออกเสียงไม่ผิดนะคะ
ใช่แม่น้ำฮูกีก็มันเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำคงคาแหละ
ลี
ซึ่งแม่น้ำคงคานั้นก็เกิดจากเทือกเขาหิมาลัยนั่นเองก็ไหลผ่านจากเมืองสำคัญต่างๆในอินเดียไม่ว่าจะเป็นพาราณสีโกกาตา แล้วก็ตัดผ่านไปที่บังกลาเทศ แล้วก็ลงสู่มหาสมุทรแถวอ่าวเบงกอลนั่นเองค่ะ
อู้ ค่ะใช่ค่ะ โดย แม่น้ำฮุกลีแห่งนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม คือเขาจะมีมาอาบอยู่นะ น่าเห็นปะ เออ มีโบกมือด้วยค่ะ น่า เห็นไหม ค่ะ นะคะเหมือนเขามีแบบทำกิจกรรมในน้ำไม่ว่าจะ ซักผ้า ล้างอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
คือแต่ว่าไงคนอินเดียมีชีวิตติดกับน้ำก็คือไม่ว่าจะเป็นซักผ้าชีวิตประจำวันแม้แต่พิธีกรรมอ่ะก็เกี่ยวกับน้ำแทบทั้งหมดเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวเราพาไปดูตรงเมื่อกี้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปดู ที่เมื่อกี้อะค่ะ
ตลาด
ที่ว่าเขากำลังอาบน้ำหรือว่าอะไรตรงริมแม่น้ำอะค่ะ แล้วเนี่ยมันก็จะมีบันไดทางลงทุกคนดูสิ
ตลาดดอกไม้ของอินเดียนะ
ใช่ เดี๋ยวเราเอากระเป๋ามาเปลี่ยนสะพายข้างหน้าก่อนนะคะ คือต้องระวังของสำคัญด้วยนะคะ โหแบบเยอะมากจนไม่รู้เดินไปทางไหนดี
เดินไปก่อน
โหทุกคนดูสิ มันวุ่นวายมากเลยอ่ะ เห็นปะ เดี๋ยวเราจะฝ่ากันเข้าไปนะคะ
โดยสถานที่แห่งนี้เรียกกันว่ามาริกาดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใต้สะพานโฮวลา เป็นตลาดขายดอกไม้ที่ค่อนข้างใหญ่มากในโกกาตาเลยก็ว่าได้ค่ะ และตลาดแห่งนี้มีอายุมากกว่า 130 ปีแล้วนะคะ
ข้างบนจะเป็นสะพานนะคะ
คึกคักว่า
ตรงนี้คนเริ่มซาลงแล้วนะคะ หายใจโล่งขึ้นแล้ว น้ำแข็ง
อะไรน้ำแข็ง
เขาทุบกันอย่างนี้เลยอ่ะ ฝุ่นแบบว่า เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตรงนี้นะ คนเห็นไหมน้ำแข็งเขาลากกันอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อ ขออากาศบริสุทธิ์ สักแป๊บ นี่ค่ะ ที่เราเห็นเมื่อกี้ จากสะพานนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณแม่น้ำหูคีแล้วนะคะ ตลอดทั้งคลิปเราได้พาเพื่อนๆไปชมวิถีชีวิตของชาวโกกาตา ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือการเดินทางคมนาคม และถึงแม้ว่าโกกาตานั้นจะไม่ได้วุ่นวายเหมือนอย่างนิวเดลี แต่ว่าก็ยังคงความวุ่นวายตามแบบฉบับอินเดียอยู่นั่นเองค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ คน เรามาถึงแล้วนะคะ ที่ เมื่อกี้ที่อยู่บนสะพานน่ะ แล้วก็ ที่บอกว่ามีคนทำกิจกรรมริมแม่น้ำอะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดนี้แล้ว ซึ่งตรงริมแม่น้ำอะค่ะ เขาก็ มีการอาบน้ำกันอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณรอบข้างอะค่ะ ก็จะมีขายของแล้วก็มีคน พื้นที่อะค่ะ ก็มานั่งแบบว่าเขาเรียกอะไร นั่งกินลมชมวิวไหม
ใช่ก็ตรงเนี้ยมันคนบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็เห็นวิวของสะพานของแม่น้ำโฮเอ้ยของสะพานโฮวาราด้วยลมตรงนี้พัดโกกดีมากเลยนะข้างในโคตรร้อนฉันบอกเลยตรงเนี้ยโคตรเย็นสบายแล้วไอ้ดินก้อนๆคืออะไรวะมึง
ไม่รู้ มันกินได้เหรอ บ้าน่ะ
บ้าเหรอใครจะกินอีบ้า
เอาเหรอมันคืออะไรอ่ะอันเนี้ยทุกคนเราไม่รู้เลยอ่ะ เนี่ย
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
What is it?
อะไรวะ มา
อ๋อ No eat
เนาะ
no อ๋อไม่ได้ eat
พอก อ๋อหมายว่าพอกตัว
อ๋อ อ๋อ พอดีกล้องอีกตัว มันอากาศร้อนมากเลยอะค่ะ
ใช่
แล้วแบตมันหมดแล้วนะคะ เลย ต้องใช้อีกตัวถ่ายก่อน <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขามาทำกิจกรรมกันนะคะ
มานั่งแอบดูผู้ชายอาบน้ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามา
เหี้ยมาก
<laughs> นั่งดูบรรยากาศกันนะคะ
อ๋อนั่งดูบรรยากาศใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แอบดูค่ะ
ไม่ค่ะ